สวัสดีครับคุณผู้ชม ในปัจจุบัน อีคอมเมิร์ซ ก็ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันในแทบทุกวันก็ว่าได้ครับ แต่เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น The List ช่วงนี้มีคำตอบมาฝากครับ
ค่ะคุณป๊อปด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบัน ส่งผลให้รูปแบบการซื้อขายสินค้าออนไลน์ พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเข้ามามีบทบาท และขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การซื้อขายสินค้า รวมทั้งพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป เน้นการซื้อขายออนไลน์มากขึ้น
แล้วแบบนี้พี่ไปรจะสนับสนุนผู้ซื้อและผู้ขายออนไลน์อย่างไรบ้างครับ
ค่ะคุณป๊อป พี่ไปรได้ยกระดับคุณภาพการให้บริการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการไปรษณีย์ไทย ให้สะดวก รวดเร็ว ทันใจยิ่งขึ้น ตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากส่งได้ทุกวัน แบบไม่มีวันหยุด ณ ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศ ใช้บริการไปรษณีย์ไทยได้ทุกวัน EMS ทุกวัน ไปรทุกวัน เพื่อทุกวันที่ดีของลูกค้าประชาชนทุกคนยังไงล่ะคะคุณป๊อป
ครับ ทุกวันทุกที่ทั่วไทยไม่มีวันหยุด แบบนี้สิครับคือการทุ่มเท เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ประชาชนให้ได้มากที่สุดยังไงล่ะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยครับ